จำคนผิดหรือเปล่าครับ เขาบอกว่า เมื่อวานก็มา วันนี้ก็มา นั่น ไกด์
สวัสดีครับวันนี้ จะพาไปแวะภูหินร่องกล้าครับ หลังจากปีที่แล้วมาก็ว่าจะแวะไม่ได้แวะครับเพราะว่า ฝนตกครับไม่สะดวกครับปีที่แล้วเลยรีบกลับบ้านด้วยครับปีนี้
มาลานหินปุ่มครับผม
กลับมาจากทะเลก็แวะมานอนที่เพชรบูรณ์คืนนึงแล้วก็เช้ามาก็
ไม่เคยมาป้ายก็ไม่มี
ออกเดินทางมาที่ภูหินร่องกล้าครับผมขึ้นทางฝั่ง
ตามมาเดินมาเรื่อย
ภูทับเบิกนะครับ ก็ไม่ได้แวะภูทับเบิกครับเพราะว่าคนเยอะมากครับช่วงสิ้นปีเนาะ ก็เลยแวะเข้ามาที่ภูหินร่องกล้าครับที่ผมไปนี่ก็จะเป็นจุด ลานหินปุ่มผาชูธงนะครับ ซึ่งดินแดนแห่งนี้ก็มีประวัติความเป็นมาที่ค่อนข้างจะ
เคยมาแต่ก็ต้อง
ยาวนานพอสมควรครับอย่างน้อยย้อนไป50 ปี ประมาณ50 ปีที่แล้วเกิดความแตกแยกทางความคิด ของลัทธิทางการเมืองการปกครองนะครับ
ไกลถึงแล้วครับ
ทำให้เกิด การ สู้รบกันในพื้นที่แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ หลายๆพื้นที่สู้รบของในประเทศไทยนะครับ
แดง เดินวนขวา
ซึ่งก็สามารถติดตามได้จากคลิปของผมนี้นะ
ลานหินปุ่มผาชูธง ภายในประสงค์
ครับ
สำนักอำนาจรัฐ ที่หลบภัยทางอากาศ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราต้องเดินวนครับผม เดินวนเดินวน คล้ายเลข8ซ้อนกันนะ ไปกัน ไปกันเลย
ก็วันที่ผมไปเนี่ย แดดค่อนข้างแรงแล้วก็ลมแรงด้วยนะฮะ ขึ้นไปก็ไม่เจอใครครับมีผมคนเดียว นะครับตอนขึ้นไปครั้งแรกเนาะ แต่ก็ได้ยินเสียงคนคุยกันไกลๆครับ เดินขึ้นไปเป็นจุดแรกจะเป็นสุสานนักรบนะฮะเป็นสุสาน เก่าของนักรบ ขออนุญาตเรียกว่าทหารป่านะฮะ ทหารป่าที่เขาเสียชีวิตจากการรบกับ ฝ่ายรัฐบาลไทยนะครับ ซึ่งก็บรรยากาศก็เงียบแล้วก็ลมพัด แรงมาเป็นระยะระยะนะครับก็จะมีป้ายบอกนะครับ สุสานนักรบนะครับทปท.นะครับ สุสานทหารพรรค ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนั่นแหละครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่าผมไม่มีไกด์ท้องถิ่นไปเพราะวันนั้นไกด์เขาออกไปนำนักท่องเที่ยวหมดเลยนะครับผมไปคนเดียวก็ ไม่เป็นไรครับก็ศึกษาถามไปเรื่อยๆครับ ก็ ค่อนข้างวังเวงแล้วน่ากลัวนิดๆนะแต่
เป็นสุสานของนักรบทปท.ในอดีตนะครับกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทย
ไม่เป็นไรครับ เราก็ให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติ
ข้างในนี้ครับ
ทุกวีรกรรมวีรชนที่เขาได้สละเนาะ
เป็นป่าเหมือนกัน อ๋อเขาเสียชีวิตจากการรบนะฮะ กับฝ่ายรัฐบาลก็จะ ผู้ที่เสียชีวิตก็จะมา ฝังที่นี่ครับนี่ก็จะมีศาลเพียงตา เดินไปเรื่อยๆครับ ลานหินปุ่มผาชูธงโอเค ไปเลยจริงเอารองเท้าเดินป่ามานะแต่มันอยู่ในกระเป๋าขี้เกียจเปิดครับ
ก็เดินชมวิวไปเรื่อยๆครับ ลมพัดแรงผมเลยต้องตัดเสียง จากกล้องโดยตรงเนาะเพราะว่าไม่ได้เอาไมโครโฟนไปด้วยนะฮะ ลมจะแรงแรงมากเลย เดินไปคนเดียวครับรองเท้าเดินป่าอยู่ในกระเป๋าท้ายรถครับไม่ได้เอาไปด้วย เพราะคิดว่าเดินใกล้ครับ <laughs> ประมาทไปหน่อยครับ ก็เลยใส่รองเท้าขับมอเตอร์ไซค์เดินครับอ๋อหนักพอสมควรเนาะสำหรับการเดินเพราะว่า รองเท้าตัวนี้ถูกออกแบบมาใช้สำหรับขับมอเตอร์ไซค์นะฮะ ถ้าเดินก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับทนได้ครับ ทนได้แล้วก็ต้องมีหมวกกันน็อกอีกนะฮะลืมล็อกไว้ที่รถนะครับ ทั้งเป้นะฮะ ก็ใส่หลังไป ชมวิว ดูตามทางไปเรื่อยๆฮะ นี่ก็จะมาถึง แต่ละจุดนะฮะที่ผมชี้เมื่อกี้ก็คือจุด
หินกบน่าจะเหมือนกบ
ผาชูธงนะครับตอนนี้มาถึงผาหินกบ
ที่เรา น่าจะเหมือนกบ
นะฮะผาหินกบ
โอ้ กบกบ ส่วนนี้ยื่นออกไปน่าจะเหมือนกบ ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ เขากำลังทำป้ายใหม่นะมีเสียงตัดเหล็ก สวย สวยสวย สวยครับสวย ผมหาหมวกอันนี้ร้อน ผานาคราชครับผม การกัดกร่อนและการผุพัง วิธีการกัดกร่อนและการผุพัง ผานาคราช ไปต่อครับไปกันต่อ เนินเราสู้ น่าจะเป็น จุดดักซุ่มอะไรสักอย่างเนาะ เพราะมันสูงดี มองเห็น ถ้าใครมาก็มองเห็นสามารถ ตั้งรับหรือโจมตีได้เนาะ ลานหินปุ่มไปทางนี้ครับ เลี้ยวขวา เราน่าจะมาถึงจุดที่เป็นเลข8ซ้อนเนาะ ลานหินปุ่มครับผมจะจำคนผิดหรือเปล่าครับเขาบอกว่า เมื่อวานก็มาวันนี้ก็มานั่น ไกด์ท้องถิ่นนะ ที่เป็นชาวม้งครับ เขาบอกว่าเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มาอีกแล้วเหรอ <laughs> หน้าผมโหลขนาดนั้นเลย เนาะ เป็นเรื่องแปลกระหว่างการเดินทางครับผม นี่เรากำลังจะเดินถึงลานหินปุ่มครับ ลานหินปุ่ม โอเคไปกันต่อครับ อ๋อนี่เหรอชมพูพาน เพิ่งเคยเห็นจริงๆ ไม่รู้ช่วงเดือนไหน ไม่รู้ช่วยเม้นบอกเลยนะครับ นั่นแหละ ชมพูพาน นี่เห็นปุ่มครับเป็นปุ่มเป็นปุ่ม เห็นไหม เห็นปุ่มเห็นปุ่ม ปรากฏการณ์ธรรมชาติครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ โอ้โห เราเดินทางนี้ดีกว่า นิดพิชิตลานหินปุ่มครับ อีกนิดเดียวครับเขาบอกอีกนิดเดียว นี่ไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาคนเดียวเลยครับ
คนเดียวครับผม
อ่า
ที่นี่เขาให้บินโดรนไหม
ขอต้องขออนุญาตครับ
อ๋อ ขออนุญาตข้างหน้าเลยครับ
ครับผมที่อุทยาน
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
เขาไม่ให้บินก็ต้องขออนุญาตก่อน เราก็ไม่ต้องบินครับ นี่ โอ้ย หินปุ่ม หินปุ่มหินปุ่ม นี่ ว้าว อุทยานนี่ปกติเขาไม่ให้บินอยู่แล้ว ต้องขออนุญาต ไป ไม่บินก็ได้ ไปนิดครับไปอีกนิด นิดเดียว กิ่งไม้ ลานหินปุ่ม นี่ ถึงแล้วครับ ลานหินปุ่ม นี่เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้ครับ เอ๊ะผมว่าผมมาถูกทางแล้วทำไม มีแต่คนเดินสวนทาง เนี่ยเดินตามรอยเท้าเนี่ย มาเมื่อกี้ใช่ไหม เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินไปทางนี้ แล้วทำไมมีแต่คนเดินสวนทางผมทางไกลโอ้
เดินมาไม่นานเท่าไหร่ก็ถึงลานหินปุ่มครับผมก็ เดินเข้าไปชมวิวครับ ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆครับผมจำเป็นต้องปิดเสียงก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ผู้ชมจะรำคาญเอานะครับ สภาพผมเข้าใจเลยว่าทำไมต้องเรียกภูหินร่องกล้าเนาะ ก็คือมันเป็นหน้าผาสูงมากแล้วก็ มีร่องนะครับมีร่องลึกเป็นช่องหินนะครับถ้าตกลงไปนี่โอ้โห ออกไม่ได้คือตายเลยนะฮะแล้วก็บางร่องนี่ลึกมากลึกจนแบบว่า มองหาก้นเหวไม่เจอนะฮะก็จะเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องลึกลึกลึกลงไป แล้วก็โซนนี้ที่ว่าเป็นลานหินปุ่มเนี่ยก็จะเป็น หินขึ้นมาเป็นก้อนเป็นปุ่มเป็นมองเยอะๆกันเหมือนเป็นปุ่มตะปุ่มตะป่ำนะครับ เป็นลานกว้าง ยาวไปเลย แล้วก็เป็นหน้าผาครับเนี่ยเดี๋ยวเดินลงไปก็จะเป็นหน้าผาครับ นี่ตรงนี้ฮะ แล้วก็จะมีเป็นร่องนะร่องหินขวางอยู่ ต้องก้าวยาวแล้วก็กระโดดข้ามครับ ใครที่ไปก็ต้องเตรียมรองเท้าไปดีๆนะฮะ เพราะว่าถ้าลื่นตกลงไปนี่อันตรายมากครับแล้วต้องมีคนไปด้วยเนาะ เผื่อมีอะไรจะได้ช่วยกันได้หรือว่าติดต่อคนมาช่วยเนาะเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นร่องนะฮะ ถ้ามีเด็กเล็กไปนี่ผมไม่แนะนำนะเพราะว่า เด็กไม่รู้เรื่องเนาะอาจจะได้รับอันตรายนะครับ หรือผู้สูงอายุก็ควรจะมีคนประคับประคองไปเนาะ แต่คนที่หนุ่มๆก็ระวังเอาครับอย่าห้าวอย่าห้าวเพราะว่าตรงนี้เขาก้ามเข้าไปนี่เป็นหน้าผาเหวสูงมากเลยนะครับตกไปนี่ผมว่า ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตละ โซนบริเวณนี้ก็เคยเป็นจุดตรวจการจุด ตั้งรับของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในอดีตครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ผาชูธงกันต่อครับ ด้านหลังที่เห็นนะฮะจะเป็นวิวของอำเภอนครไทยครับ เป็นฝั่งอำเภอนครไทย นะครับตรงเวิ้งตรงไปนู่นก็จะเป็นไปทางจังหวัดพิษณุโลกเนาะ นี่ ไม่ได้ใช้บินโดรนบินนะฮะแต่ใช้กล้อง DJI ก็ได้มาสักทีตั้งใจจะมาหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่มีเวลาครับเพราะว่าทำแต่งานครับผม แล้วก็ไม่ได้วางแผนด้วยครับเพราะว่า พอดีนึกได้ว่าอยากไปอยากผ่านก็ไปเลยครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีแพลนอะไรเท่าไหร่ในการเดินทางนะ นึกจะไปก็ไปครับเพราะว่าถ้าว่างปุ๊บอยากไปก็ไปเลยนะครับ ถ้าวางแผนมันไม่ได้ไปนะครับ <laughs> วางแผนไม่ได้ไปสักทีครับแล้วก็เดินต่อมาครับ ธรรมชาติสวยงามเนาะ เดินตามทางเดินครับเป็นพวกพืชพันธุ์ หน้าหนาวตรงนี้เย็นมากเลยนะจำได้ว่าเย็นมากเลยอากาศตรงนี้
เป็นเฟิร์นที่ทนไฟ อ๋อ ต้นอยู่ใต้ ไปปลูกบ้านได้ไหม ทำไมแต่ละคนมองผมแปลกๆเนาะ เข้ามาในเนี้ยแต่ละคนจ้องผมแปลกๆหน้าตาผมมันแปลกตรงไหน มีแต่คนจ้อง เอ้าเมมเต็ม เอ้ย เมมเต็มอีกแล้วเหรอครับพี่น้อง นี่ หงหรือเปล่าด้านหลัง ไปกันต่อครับ นี่ผาชูธงถึงแล้ว ผาชูธง แบตจะหมดเดี๋ยวเปลี่ยนแบตก่อน ไปกันเลย ผาชูธงครับ ผาชูธง แต่เขาปิดปรับปรุง ไม่ให้ขึ้น ผาชูธงครับผม เลยกลับ ภูมิชิดผาชูธง ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น ผาชู ว้าว แต่ก็ต้องขึ้นให้สุดครับ เมื่อยขา โอ้เป็นลานโล่ง เดี๋ยวเราจะลงไปครับ กับน้ำ ไอ้น้องก็เป็นวังทอง ดีแอบ ได้ยินไกด์เขาคุยกัน เดินไปแล้ว บายบายแล้ว สุดยอด เราจะออกไปแล้วนะจ๊ะ นี่จะเป็นลานอเนกประสงค์ ที่หลบภัยทางอากาศน่าสนใจ ไปดูเขาหลบกันยังไงครับ ยุคนั้น50 ปีก่อนเขาหลบกันยังไง นี่ลานอเนกประสงค์เหรอ ใช่ไหม ครับเดินมาทะลุออก จุดที่เราขึ้นครั้งแรก เป็นลานอเนกประสงค์ นี่ อาจจะเป็นลานฝึกหรือว่าลานกิจกรรมเนาะ ก็เป็นอเนกประสงค์ ที่หลบภัยทางอากาศไปทางไหนไม่รู้ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยครับ น่าจะเจอเอง ขึ้นบน นู้นครับ ไปกันเลย คล้ายเกล็ดพญานาค
ก็เดินมาเรื่อยๆครับทั้งร้อนทั้งเหนื่อยครับแบกของมาด้วยก็รับกรรมกันไป มาเจอจุดชมต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของที่หลบภัยทางอากาศนะฮะ
ไป ที่หลบภัยทางอากาศสำนักงานรัฐ
ที่หลบภัยทางอากาศแล้วก็จะมี
อู้เป็นลานกว้างเลยครับดูเขา
เดินเข้าไปข้างในอีกนิดก็จะเป็นจุดโรงอาหาร
ปืน ยิงต่อสู้อากาศยานเหมือนที่เขาค้อเลยรุ่นเดียวกัน
จุดบก.กลางที่เขาเป็นศูนย์บัญชาการกลางนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ไป สำนักอำนาจรัฐ ที่หลบภัยทางอากาศ ไปเลย ไป4 พค 2515เส้นทางก็ดูลึกลับซับซ้อนเหมือนกันนะ เดินต่อไปครับ นี่เหมือนเขาปูนมาลาดไว้เนาะ ทางเดิมน่าจะเป็น หินตะปุ่มตะป่ำหรือเปล่า เหมือนปูนมาเทไว้ ธรรมชาติสวยตรงนี้ เนาะ เสียงมันเริ่มไม่มีแล้วเพราะว่า ร้อนครับ โอ้สวย เหมือนปูยักษ์เลย ไป เนี่ยทุกคน น่าจะใช่นะที่หลบภัยทางอากาศ เป็นอุโมงค์เล็กๆตรงนี้ เข้าไปดู มืดหน่อย แต่ก็เห็นอยู่ฮะ โอ้ ปุ๊บ นี่ไง ที่หลบภัยทางอากาศ ในทางชาติที่ทางททใช้เป็นเกราะป้องกัน เพื่อลดความเสียเปรียบในการสู้รบจากนี้จะเก็บเสบียงอาวุธมาเป็นเพลิงหินขนาด ใหญ่สองแห่งกันคือก่อนถึงโรงเรียนการมา200 เมตร จุคนได้ไม่ต่ำกว่า300คนและแห่งที่สองคือทางนั้นรัฐ ไม่ต่ำกว่า200คนโอ้ นี่ฮะ คงจะทรมานมากนะ ระเบิดลงนี่ตึงตังตึงตัง แค่ได้ยินเสียงประทัดผมก็ ขวัญเสียแล้ว นี่ระเบิดนะฮะระเบิด โอ้โหเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นลูก ลงมานี่ <coughs> แตกตายไปก่อนแล้ว ร้อนเหมือนกันนะ เราจะเข้าไปไหมโรงเรียน ไกลไหม โอ้เข้าไปยากนะ เรากำลังทำทางครับผม ถึงแล้ว ที่หลบภัยทางอากาศเลี้ยวขวาอันนี้ สำนักอำนวย อำนาจรัฐ
ทางเดินเข้าไปก็กำลังก่อสร้างใหม่นะครับ เป็น ส่วนของสำนักงาน บริหารจัดการอำนาจรัฐหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ในสมัย ที่มีการ ต่อต้านฝ่ายรัฐบาลอยู่นะฮะนี่จากคำบอกเล่าของไกด์ท้องถิ่นที่ผม ได้ยินฟังมาก็ ตรงนี้จะเป็น เหมือนกับเป็นศูนย์บัญชาการนะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้นี่จะเป็นคล้ายๆที่ ตำข้าวครับจะมีครก กระเดื่องสมัยโบราณอยู่นะครับ จะเป็นที่ตำข้าว แล้วก็เป็น โรงครัวนะครับ แล้วก็จะมี นับจากจุดนี้ออกไปก็จะเป็น รอบๆก็จะเป็นบ้านพักของเหล่ากำลังพลของทหาร
สำนักนำราช
นะฮะแล้วก็มีบ้านพักของ
สุนทรสุริยาโลหะสามโล
นายทหารนะครับมีทุกอย่างนะครับ
การ กองมวลชน ไร้สาระ
รอบๆบริเวณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นป่าหมดแล้วนะฮะ
ทางเดินแคบ
ก็มีทางเดินไปอยู่ฮะแต่ผม
สภาพ มีโรงตำข้าวโรงอาหารทอผ้าฐานฝึกชุมชนสวน
ไม่ได้เดินเข้าไปเพราะว่ามีเวลาเหลือน้อยครับต้องรีบกลับเชียงรายครับ
ตั้งและ ขาวนอนหิน บ้านพักระดับ
ผมไปนั่นก็เกือบจะบ่ายโมงแล้ว
นี่แล้วนอกอยู่เวรสมัย คือ
เที่ยวยังไม่หมดครับเดี๋ยวรอบหน้าค่อยไปเก็บรายละเอียดนะฮะรอบๆบริเวณนี้เขาบอกว่าจะเป็น
สมัยนั้นน่าจะเป็น ที่พักทั้งหมดเลย เป็น
บ้านพักนายทหารมี
ชุมชนอยู่น่าจะเป็นชุมชนอยู่รอบ
โรง กิจกรรมอะไรต่างๆมากมายนะฮะ
นี่ เป็นที่ตำข้าวนะ
รอบๆซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ตำข้าวครับ คล้ายๆเป็นโรงอาหารโรงเลี้ยงประกอบเลี้ยงอะไรของกำลังพลในป่าตอนนั้นนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวรอบหน้าผมจะกลับไปอีกนะครับรอบนี้มีเวลาน้อยเหลือเกินครับรอบหน้าต้องไปกางเต็นท์นอนแถวๆนั้นนะฮะ
ที่ปลูก ใต้ชุม นี่
เนี่ยครับข้างในนั้นก็จะเป็นบ้านพักเป็นโรงนอนทหาร เป็นโรงเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆมีครบหมดนะครับ
จริงทางมีเดินไปอีกนะแต่เราไม่ไปแล้วขี้เกียจเดินนะ
เขากำลังทำทางเข้าไปครับเดี๋ยวรอ
ร้อนแล้ว รีบกลับบ้านด้วยเพราะว่า
ให้เขาทำทางเสร็จก็ไปอีกรอบครับ
11 โมงแล้วเนี่ยโอ้
รอบนี้เดินไปไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นเหล็ก
เดียวนะเนี่ย ว่าจะไปร่มเกล้าคงไม่ไปแล้วครับ
ขั้นหมดเลยเนาะ สมควรแก่เวลาผมก็ต้องรีบกลับก่อนนะครับเพราะว่าดูนาฬิกาแล้ว
เดี๋ยวถึงบ้านแล้ว
ต้องรีบกลับครับ
เพราะกำลังทำทางเดิน
นี่ครับตรงนี้ที่จะเป็น ทางเข้านะฮะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
และก็เป็นที่หลบภัยทางอากาศด้วยนะครับ
ลองมา
ก็ต้องเดินแบบกระยบกระยบไป
ถึง
ซึ่งแบบนี้นี่เขาจะเป็นการพรางของ การหลบภัยทางอากาศด้วยนะครับ มีการตรวจการจากเครื่องบินมุมสูงลงมาก็จะไม่เห็นเส้นทางในสมัยนั้นครับ
ถ้า
แล้วก็ มีการ
ว่าด้วยวิชาทหารก็
ซุ่มอยู่
สังเกตทางอากาศเห็น
แต่ละจุดแต่ละจุดของ
การตรวจการทางอากาศนี่
ทหารป่า ยุคนั้นนะครับเนี่ย
มาแล้วไม่เห็นนะแถวนี้
แคบมากนะเนี่ยจะไม่เห็นเลยยิ่งยุคนั้นป่าเยอะนี่ไม่เห็นเลยนะฮะ
มันก็เป็นที่หลบซ่อน
ก็จะมีการทิ้งระเบิด ลงมาอย่างหนักเหมือนกันนะครับ ข้างนอกที่เป็นลานหินก็จะมีหลุมระเบิดเก่าอยู่นะครับ
มีมาแถวนี้ก็ โดนยิง 4 พค 2515 ไป ลานกิจกรรมครับ มีปืนกลอยู่
เอามาติดตั้ง
ต่อสู้อากาศยาน
ครับ นี่แบบอัตโนมัตินะ ครับผม
สอยมาหลายลำแล้วมั้งตอนนี้
หลายลำครับยิงเอาใบแบกยิงที่ภูลุมโล
โอ้แบกไปยิงเหรอ
แปดนัดล่วงเลยฮอ หางขาด
อืม
ตัวลำมาติดอยู่กิ่งไม้นู่นกิ่งไม้
ตอนนี้
นี่คือจำลองฮะนี่คือจำลอง
ลุงเป็นพลยิงหรือเปล่าเนี่ย
อดีตนักรบพวกเรายิง
อ๋อ
ครับผม
ลุงมีหน้าที่
ตอนผมเป็นพลทหารครับเป็น
อืม
พลทหาร แต่อันนี้เขาว่าคอมมิวนิสต์ตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่
บ้านผมก็เยอะ เชียงรายเยอะ
<laughs> ใช่ใช่ เยอะนะ จริงๆคืออดีตคือไม่ใช่ตั้งตรงนี้ลูกตั้งตรงร่องหินตรงนี้
อ๋อ ครับ
ทำให้สะอาดแต่ก่อนร่องหินลึก แล้วก็ตัดไม้มาขวาง
อืม
4-5 ชั้นกลางกระสุนปืนลงจากบนเครื่องบิน เนี่ยนักรบก็จะติดไว้ตรงนี้พอเครื่องบินยิงกาลงมานักรบก็วางมือแล้วก็เข้าไปหลบข้างใน
เขาจะไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น พอเครื่องบินชูหัวขึ้นก็คัวยิงต่อ
ยิงตามเลย
ครับยิงตามดักหน้ามัน
อืม
นะ
โอ้
ปัจจุบันก็คือก็มาเป็นที่จำลองไว้ตรงนี้
อืม
นะให้คนทั่วประเทศมาดู นี่คือเป็นประวัติศาสตร์เลยลูกประวัติศาสตร์สมัยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นะฮะ
โอ้ทหารไทยที่เข้ามาตีนี่ตายไปเยอะครับ
เยอะฮะอดีตสนามรบอยู่ที่หินแตก
อืม
สมรภูมิสู้รบอยู่ที่หินแตก3 ปี ยุทธการภูหินร่องกล้ายุทธการภูขวางยุทธการ3 ชาย
อืม อืมอืมอืมสามชัย
3 ปี นะปราบคอมมิวนิสต์3 ปีปราบไม่ได้ต้องถอยร่นกลับไปต้านฐานข้างล่างโน้น
หินแตก
นะ
หินแตกนี่ไปอีกไกลไหมฮะ
เดี๋ยวคุณนั่งรถลงไปที่อุทยานแล้วก็ลงไปจอดแล้วก็เดินลงไป800 เมตร
โอ้ไกล
จุดไฮไลท์จุด
อืม
พระอาทิตย์ตกก็คือ800 เมตร นะ ที่นี่ก็คืออดีตคือเป็นผืนผ้าสีแดงหรือว่าเป็นถิ่น
อืมอืม
นะเป็นเขตฐานที่มั่น3 จังหวัดนะพิษณุโลกเลยเพชรบูรณ์ อยู่ที่นี่นะฮะ ประชากรที่ร่วมอุดมการณ์พรรคคอมมิวนิสต์ตัวนี้ก็ภูทับเบิก ภูขี้เถ้า
อืม
ห้วยน้ำไซ มวลชนที่เคยร่วมอุดมการณ์พรรคคอมมิวนิสต์มาก่อน นะ นะ
อืม
พรรคกองทัพไทยปราบพรรคคอมมิวนิสต์ปีพ.ศ. 2515 2515 ล้อมปราบส่งทหาร4เหล่าทัพ ปราบคอมมิวนิสต์ทั่วประเทศไทย ภาคเหนือขึ้นจังหวัดน่าน ภาคที่1อีสานแถวภูพานสกลนคร ภาคที่2คือจังหวัดน่านภาคที่4ลงใต้ ภาคที่3อุตรดิตถ์พิโลก
อืม
เลยเพชรบูรณ์ นะนี่คือเทือกเขาลอยต่อนะฮะ กองทัพภาคที่3ส่วนหน้าบนสั่งมุ่งสู่ ภูหินร่องกล้า วันที่ 4 พฤษภาคม 2515 นะปราบ
อืม
กองทัพไทยว่าจะปราบคอมมิวนิสต์ต้องปราบตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าไม่ปราบเนิ่นๆเดี๋ยวเปลวไฟที่ลำทุ่ง ไม่สามารถปราบได้นะ ปราบไปปราบมากองกำลังยิ่งโตมหาศาลยิ่งปราบไม่ได้สุดท้ายเปรมต้องออกนโยบายอภัยโทษ ไม่เอาผิด คนใดคนหนึ่งให้นักศึกษาธรรมศาสตร์จุฬาคืนสู่เหย้ากลับกรุงเทพมหานครโดยไม่มีความผิด
อืม
ชาวไร่ชาวนาก็คือกลับร่วมพัฒนาชาติไทย นะสงครามสงบตั้งแต่ปี 2526 มาถึงทุกวันนี้นะประเทศไทยไม่เกิดสงคราม นะ แต่ณปัจจุบันคือต่อสู้ทางการเมือง อดีตต่อสู้อาวุธสงคราม
อืม
แต่ปัจจุบันคือต่อสู้ทางการเมืองต่อสู้ทางความคิด ต่อสู้ทางความคิดไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อด่าทุกวัน ด่ากันทุกวัน นะ แต่ สงครามต้องมีการเสียชีวิตต้องมีการหลั่งเลือดนะครับ ลูกปืนไม่เข้าใครออกใครลูกปืน นะ ยุคนั้นคือต้องมีการหลั่งเลือดนะครับที่ผ่านมา แต่ณปัจจุบันคือจากนี้ไปก็คือ ไม่มีการหลั่งเลือดคือด่ากันทุกวันทุกวันอยู่ที่สภาอยู่ที่นายก
อืม
ด่ากัน นะ
โอเคขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับครับ
ครับหลังจากได้ข้อมูล อันเป็นประโยชน์ในประวัติศาสตร์จากลุงไกด์ท้องถิ่น คือ ลุงเขาเป็นอดีตทหารป่าเก่านะครับ เป็นผอคเก่า ก็อธิบายให้ฟังครับตรงจุดลานตรงนี้ก็จะเห็นหลืบหินนะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าทหารผอคเนี่ยจะหลบอยู่ ในหลืบหินนะถึงเวลาก็ออกมาโจมตีเจ้าหน้าที่รัฐ ครับก็ได้ความรู้พอสมควรถึงเวลาเดินทางกลับก็แวะซด มาม่ากับรถคู่ใจสักหน่อย <laughs> แล้วจะออกเดินทางกลับบ้านที่เชียงรายครับ แต่จะไปแวะ ตรงหินแตกที่เป็นอดีตสมรภูมิรบ ที่ลุงเขาบอกให้นะครับ แป๊บหนึ่งครับ กินแล้วก็ไป